สวัสดีจ้าคั่วพริกกระเทียมหอมป่นปลาจ้ะป่นพริก กับปลากินปูอัดนะคะปลาแล้วก็ปูอัด คั่วไฟอ่อนๆจ้า เสียดายบ่มีน้ำปลาแดก <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะต้องไปหาโอกาสไปซื้อมาไว้จักกระปุกสองกระปุกไว้กิน ต้มก่อนแล้วค่อยมากินเนาะ So. ลืมกดกล่อง ตำร้อนๆเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปมันจะได้ไม่กระเด็นแล้วก็ไม่ได้จะได้แหลกเร็วๆจ้ะ ครกก็ตั้งหลายปีแล้วเก่ามากสิบนี่เจ็ดแปดปีแล้วค่ะครกอันนี้ ทนมาก ค่อยๆตำพริกกระเทียมหอมจ้ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ใส่เนื้อปลา ปลากระปูลงไปจ้า ไม่เป็นไรไม่ลงไม่หมดไม่เป็นไร เราจะเอาเห็ดมันปูมาใส่ก็ ยังไงอยู่นะคะเมื่อวานโอ้ยถ้าใด <coughs> เห็ดนาแลจะเอามาใส่เนาะเห็ดไข่นะ เห็ดอันนึงเก็บมาแต่เอาทิ้งแต่บ่กล้ากินคล้ายๆเห็ดน้ำหมากอะค่ะ จับกล้องมือนึงเนาะค่ะกล้องบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง โอเคขอตัวไปตำสักน้อยเนาะค่ะ <coughs> แล้วก็มาดูต้นตำเอ่อใส่ถ้วยเนาะค่ะเนาะ ต้มน้ำใส่ซื่อๆนะคะปลาร้าบ่มีจะขาดปลาร้าอย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรนะคะ ป่นปลาจ้ะวันนี้เนาะป่นปลาแซ่บๆเมนูง่ายๆจ้ะ ต่อจ้า ใส่ผักชีลาวลงไปจ้ะเนาะ มีใบผักชีใบเลื่อยใส่ได้จ้ะโอเคจ้ะ เสร็จแล้วจ้าเพื่อน คั่วพริกป่น ป่นปลาเนาะค่ะกับผักสดเนาะค่ะมีแตงเนาะค่ะ แตงกวาแล้วก็ผักกาดแก้วเนาะค่ะแซ่บๆก็เมนูวันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ตอนกินก็บ่ได้ให้ดูหรอกเด้อค่ะเด้อ ไงวันนี้กับวันที่เจ็ดเนาะค่ะวันพุธที่เจ็ดกรกฎาคมเนาะค่ะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยค่ะเด้อ ขาดปลาร้าจ้ะแซ่บๆด้วยกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนวันเสาร์นี่ก็ว่าจะไปเอ่อสวนผักพิทิพย์เนาะค่ะ วันเสาร์เนาะค่ะวันเสาร์ที่ วันที่สิบกรกฎาคมเนาะค่ะเสาร์เดือนนี้เนาะค่ะว่าจะไปสวนผักพิทิพย์เนาะค่ะถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่ทางเบลเยียมหรือว่าฮอลแลนด์ อยู่ไกลๆกันเพื่อนเมลถ้าว่างก็มาน้องต้นหลักถ้าว่างก็มาได้แต่เด้อ โอเคจ้าเพื่อนยังไงเจอกันคลิปหน้าวิดีโอขอให้ทุกคนมีความสุข เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการกินรับชมอย่างมีความสุขเนาะค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อค่ะเด้อช่วงนี้มันโรคระบาดเยอะเนาะค่ะ โอเคไปแบกไปละจ้าบ๊ายบายแซ่บๆจ้า